ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวมาเจอกันในข้อที่ 17 กันบ้างนะครับ หลังจากเมื่อกี้เป็นข้อที่ 16 อาจจะกระตุกกันบ้างเล็กน้อยครับ ก็ขออภัยที เดี๋ยวมาดูข้อที่ 17 ครับ ข้อที่ 17 นี้ Determine the reaction ครับ on the smooth uniform bar with the mass มีค่าเท่ากับ 20 กิโลกรัม ผมก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า พอผมเรียนไปว่าไอ้หน่วยที่เป็นกิโลกรัมนี้ควรต้องเปลี่ยนเป็นนิวตัน และแนวทางมวลฮะมันต้องวิ่งฮะในแนวดิ่งลงไปครับผม จากหัวพื้นนะครับ สู่พื้นพสุธาทุกท่านครับ มันต้องอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ อย่าไปพร่ำเพรื่อไปนะครับ ไอตัวน้ำหนักเนี่ย ไอตัว 20 กิโลกรัมเนี่ย มันต้องลงตรงกลางครับ อย่าลืมไปคูณ 9.81 แล้วนะเพื่อเปลี่ยนเป็นนิวตัน เอาล่ะครับ คราวนี้แม้ว่าจะเป็นที่จุด B หรือว่าจะเป็นที่จุด B ไอจุด B หรือว่าจะเป็นที่จุด A ก็เป็น smooth support ทั้งนั้น เมื่อเป็น smooth support ครับ ก็มีแนวทางต้านการเคลื่อนที่ฝั่งนี้เป็น AX ครับ และตัวนี้ก็เป็น AY ครับ ส่วนตัว B อย่าลืมนะครับว่า เวลาพื้นเจอกับ smooth support นั้น จะต้องมี reaction force ที่ต้านทานการเคลื่อนที่ ในลักษณะครับ ในลักษณะที่ตั้งฉากกับผิวสัมผัส เท่านั้นยังไม่พอครับ เมื่อเขาตั้งฉากกับผิวสัมผัสแล้ว ทุกท่านก่อนยังมีทราบกันอีกว่าครับ มุมแต่ละมุมนั้นที่ทำกันมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ มุมแต่ละมุมที่ทำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องทราบครับ อันนี้ต้องทราบ มุมที่เขาทำกันครับ ระหว่างคุณหนูน้ำหนักนะครับ กับไอตัวคานตัวนี้มีค่าเท่ากับ 30 องศา น่าจะพอมองออกนะครับ มุมนี้เท่ากับ 30 ตั้งฉากมุมนี้ก็ 30 ด้วย คราวนี้ก็ไปกันต่อครับ ถ้ามุมนี้ตั้งฉากกันฟ้าบมุมนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือ 60 องศา ก็แบ่งออกเป็นฝั่งละ 30 ครับ กับฝั่งละ 30 องศา เวลาแตกมุมจะได้เลือกใช้กันถูก เอาละครับ free body diagram ผมเสร็จแล้ว ที่จริงต้องลบไอตัวพื้นออกด้วยนะ แต่ผมขออนุญาตไปลบแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับทุกท่านครับ ผมก็ไปกันต่อครับ เราต้องไปหา reaction นะครับ force reaction ที่ไปกระทำที่ smooth support นะครับ uniform bar ตัวนี้คำถามก็คือเราต้องหา NB ครับ เราต้องหา AX ครับ เราต้องหา AY ถ้าเจอโจทย์ที่เป็นสมปุสมปุ้ยนะครับผม <laughs> ยุ่งยากแบบนี้ เราก็เลือกไป take moment ที่จุดที่มันวุ่นวะวุ่นวายนะครับผมก่อน ก็คือ take moment ที่จุด A ก่อน มีค่าเท่ากันกับ 0 เนื่องจากที่จุด A มีทั้ง AX กับ AY วิ่งเข้าหากัน วิ่งเข้าหา line of action ที่จุด A line of action ของแรง AX กับ AY วิ่งเข้าหาจุด A ไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์ที่จุด A ครับ หลังจากนั้นผมก็เลยบอกว่าไอ้ตัวโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็แตกแรงลงไปในตั้งฉากกับผิวนะครับ ตั้งฉากกับผิวตัวนี้ ไอตัวที่ตั้งฉากก็คือ NB นะครับ NB cos 30 อีกตัวหนึ่งคือ NB sin ที่ไปอยู่ในแกนนะครับที่ไปอยู่ในแกนไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์เลยกลายเป็นแค่ NB cos 30 องศาครับระยะห่างครับก็คือ 4 เมตรพอมันแตกลงไปในแนวตั้งฉากแล้วระยะห่างก็คือระยะตัวนี้ฮะมีค่าเท่ากับ 4 เมตรคือระยะ ความยาวของตัวบราตัวนี้นะครับตัวบรา ไปลบครับกับตัวน้ำหนักที่ทำให้หมุนตามเข็มนาฬิการอบจุด A เลยกลายเป็น 20 คูณ 9.81 ครับพอคูณ 9.81 แล้วต้องคูณกับระยะห่างครับระยะห่างระหว่าง line of action ของไอตัว 20 ตัวนี้ห่างจากจุด A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คงชินแล้วล่ะครับว่าจากนี่ไปถึงไอจุดน้ำหนักที่เขาลงอยู่ตรงกลางนั้นคงเป็นจาก 4 ก็เป็นครึ่งหนึ่งก็ 2 แตกลงมาก็เลยกลายเป็น 2 cos กับ 30 องศามีค่าเท่ากันกับ 0 เลยกลายเป็นครับไอตัว NB ออกมามีค่าเท่ากับ 98.1 นิวตันเอาละครับได้ NB ออกมาแล้วพอ NB ออกมาแล้วไอตัวที่เป็นฝั่งของ A นะครับฝั่งของ A แล้วก็ AX แล้วก็ AY คงไม่มีปัญหาแล้ว ก็เรียนกันต่อแล้วครับว่าซิกมาครับซิกมา F sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 ให้ฝั่งขวามือเป็นบวกฝั่งขวามือมีอะไรบ้างก็มี AX ครับผมเรียนอย่างนี้ครับมี AX ครับมีไอตัว NB ครับแต่เป็น NB ที่แตกแรงออกไปให้อยู่นะครับแตกแรงออกไปให้อยู่ในแนวระดับจากนี่ถึงนี่ทำมุมกับแนวดิ่งคือ 60 องศาแตกลงไปให้อยู่ในแนวระดับเลยกลายเป็นครับ 98.1 ครับ 98.1 ไซน์ 60 องศามีค่าเท่ากันกับ 0 ถ้าทุกท่านเนี่ยยังมองนะครับยังมองไอ้ตัวนี้บอกนี้รีบกลับไปนะครับรีบกลับไปเคลียร์ปัญหาพวกนี้นะมันจะมีปัญหาต่อไปนะครับ รีบกลับไปเคลียร์การดูมุมพวกนี้ให้เสร็จนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื้อรังนะครับหรือว่าดูคลิปของเราไปเรื่อยๆครับดูคลิปของเราไปก่อนหน้านี้เราก็พยายามวาดทั้งรูปสามเหลี่ยมทำทั้งเส้นขนานให้ดูว่ามุมแต่ละมุมนี้มันเท่ากันได้อย่างไรเนาะถ้าคนไหนติดตามมาเรื่อยๆก็น่าจะพอมองออกนะครับถ้ามองออกกดหยุด stop ก่อนครับแล้วก็พยายามดูก่อนว่ามุมมาอย่างไงนะครับจะได้ออกมาครับว่า AX นั้นมีค่าเท่ากันกับครับ 84.96 นิวตันครับนี่คืออีกหนึ่งคำตอบครับทุกท่านครับไปดูกันต่อครับไปดูกันต่อผมขออนุญาตไปที่ซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 เพราะต้องการหา ay พอผมต้องการหา ay มีอะไรบ้างชี้ขึ้นก็มี ay ครับ มี ay มีบวกบวกอีกที่หนึ่งก็คือไอตัว nb แตกเข้ามาครับให้อยู่ในรูปแนวดิ่งดะลิงดิ่งดิ่งนั่นก็คือ nb cos 60 ไอตัว nb cos 60 นั่นก็คือครับ 98.1 นิวตันครับแล้วก็ไปคูณกับ cos ครับ60 องศาครับทุกท่านครับแล้วก็ไปลบแรงเนื่องจากน้ำหนักคือ 20 คูณ 5.81 มีค่าเท่ากันกับ 0 ทุกท่านครับ AY ที่ได้ออกมาก็ออกมาในประการละชนี้แหละครับ ดังนั้นคุณหนู AY ออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับประมาณสัก 147 นิวตันนะครับ 147 นิวตัน โอ้สบายสบายครับทุกท่านสบายสบายแต่เอามาให้ดูเรื่องมุมเรื่องการดูแตกแรงนะครับแตกแรงเข้าหาแกนยังไงถึงจะเหมาะสมนะครับผมดูไปบ่อยๆครับเดี๋ยวก็ชินเองข้อนี้ก็เป็นข้อที่ 17 ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ